หนึ่งสองไป
นี่คือจุดเช็คอิน ของลูกหลานบ้านเสลงแห้ง
ต้องแบบนี้ต้อง
หน้าฝายต้นน้ำห้วยเสลงแห้งครับ
ตั้งอย่าเอาขาทูลงแบบนั้นดิ แค่แต่ละครับเครือข่ายของเพื่อนธุรกิจทางชุมชนชุมชนไม่ต้องห่วงถ้ามีพวกเราอยู่ประเทศไทยไม่ต้องห่วงถ้ามีพวกเราอยู่เล่นสไลเดอร์กันครับ ว้าว สนุกอะเล่นอีกกัน
นี่ครับ นี่คือความสุขเล็กๆจากเยาวชน จากลูกหลานเราอยู่ใน
ของฉันสนุกที่สุด
พื้นที่ห่างไกลความเจริญนะครับถึงเป็นอำเภอเขาค้อ
เพื่อนเราเลื่อนดู ตรงกลางอ่ะ
ใครว่าเจริญก็จริงแต่ว่าลูกหลานของ
แล้ว ผมก็เอามือหักก่อนถึงจะแรง
รอส นะครับ ก็ยังไม่ถือว่าคุณภาพชีวิตยัง
เอามือหักด้วย เอามันก็เล่นแรงได้เลย
ไม่ดีนะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คืออาชีพนะครับอาชีพทางการเกษตรเราก็ต้องการน้ำดังนั้นนะครับ
ไหนเรา วิสนุกไปเล่นของเขาดู
อยากให้หน่วยงานนะครับ
ของเขาก็
มากั้นฝายกั้นน้ำไว้ให้เด็กๆนะครับได้ใช้ได้เล่น แล้วก็ให้พ่อแม่ผู้ปกครอง ท่านที่ทำการเกษตรได้มีน้ำ ทำการเกษตร
ดูนะ
0857312875 อินทรีย์ปรีชัยเขาค้อ ขอปักหลักสู้คู่ถิ่นฐาน บ้านเกิด สไลด์เลยนี่ครับ
ไปเล่นต่อ มาเราไปสไลด์ดู